ช่วงนี้นะคะ อากาศหนาว ต้นไม้ของเราที่ปลูกเอาไว้ก็กำลังออกดอกอย่างสวยงามนะคะ ดอกไม้งามๆของเรานี้นะคะ พอหน้าหนาวออกดอกสวยๆ แต่ที่สำคัญนะคะ ก็จะมีเจ้าศัตรูพืชตัวหนึ่งที่ทำให้ดอกไม้ของเรานั้นสามารถโกรนได้เลย กินหมดเป็นต้นๆได้เลยนะคะ นั่นก็คือหนอน ซึ่งหนอนตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กินนะคะ กินต้นไม้ของเรานะคะ วิธีการกินของมันนะคะ มันกินหมดเป็นกิ่งๆ เป็นต้นๆไปเลย แล้วก็ตัวใหญ่มาก เห็นไหมคะ วิธีการกินของมันนะคะ มันค่อยๆโน้มกิ่งกิน อันนี้เราอาจจะถ่ายท่านผู้ชมดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าเจ้าหนอนตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มันกินต้นไม้ของเรากินทีกินไม่ใช่หยุด กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ กินทั้งวันทั้งคืน อันนี้เราจะให้ดูเลยนะคะ มาดูกันเลยจ้าบริเวณนี้นะคะ หนอนกินไปโกนไปแล้วนะคะ บริเวณนี้นะคะ เห็นไหมคะ กินจนแตกมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ใบก็ไม่เหลือนะคะ นี่นะคะ กินอย่างอร่อยเลย ท่านผู้ชมคอยสังเกตนะคะ พอกินดอกไม้ก้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ก้านต่อไปยาวๆที่กำลังยื่นออกมา มันก็จะโน้มมากินเห็นไหมคะ มาเริ่มกินอีกแล้วนะคะ คือกินตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่มีการหยุด และวิธีเทคนิคการกินของเขา ถึงเขาจะตัวใหญ่ก็จริง แต่เขามีเทคนิคในการโน้มนะคะ โน้มกิ่งดอกไม้มากิน โดยที่กิ่งดอกไม้นั้นก็ไม่หักนะคะ หนอนเขาก็มีเทคนิคของเขา ถึงเขาจะตัวใหญ่แต่เขาก็มีเทคนิคในการกินของเขา เราดูเป็นช่วงๆไปเลยนะคะ ลักษณะการกินของเขานะคะ เขาจะกินเร็วมากเลย ดอกไม้เรียกว่าช่อหนึ่งเขาใช้เวลากินไม่นานเดี๋ยวก็หมดนะคะ แล้วเขาจะกิน แล้วเวลาลักษณะการกินของเขา เขาจะไม่เลือกกินต้นนู้นต้นนี้นะคะ ถ้าเขากินต้นใดต้นหนึ่ง เขาก็จะกินต้นนั้นจนกว่าจะหมดไปเลย เพราะฉะนั้นเขาจะกินต้นไม้หมดเป็นต้นๆไปเลยนะคะ ถ้าเราไม่รีบหาวิธีกำจัดนะคะ หนอนก็จะกินของเราหมด เราจะไม่ใช้วิธี ฆ่านะคะ แต่ใช้วิธีจับไปปล่อยนะคะ นอกจากต้นเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ อันนี้ก็มีนะคะ คือเราถ่ายท่านผู้ชมดูนะคะ บางคนดูแล้วอาจจะกลัวนะคะ ตัวใหญ่มาก ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวนะคะ ที่เราเห็นนะคะ มีหลายตัวมากเลย เราก็ถ่ายท่านผู้ชมดูนะคะ พอเราเห็นว่าต้นไม้เราเริ่ม โล่งนะคะ หรือว่าถูกกินเป็นหย่อมๆ เราก็มาดู เราก็จะเห็นเจ้าหนอนพวกตัวใหญ่ๆเหล่านี้นะคะกำลังกินต้นไม้ของเรา อันนี้ก่อนที่เราจะกำจัดมันนะคะ เราก็ถ่ายท่านผู้ชมดูว่าเนี่ยมันกินแบบนี้นะคะ ต้นไม้เราถึงได้ แห้งเป็นต้นๆไปเลยนะคะ เห็นไหมคะวิธีการกินของเขา กินไม่หยุดจริงๆนะคะ ต้นหนึ่งมีหลายตัว เด็กๆดูแล้วบางคนอาจจะชอบ บางคนก็อาจจะกลัวนะคะ บางคนก็อาจจะว่าทำไมถ่ายคลิปนี้มาให้ดู แต่เราอยากให้เห็นวิวัฒนาการการกิน หนอนนะคะ โทษนะคะ เราอยากให้เห็นวิวัฒนาการนะคะ การที่ว่าหนอนมากินต้นไม้ของเรานะคะ มันกินอย่างไร ช่วงเวลากลางวันกลางคืนกินทั้งวันทั้งคืนนะคะ ตัวถึงได้ใหญ่ขนาดนี้ ต้นไม้เราก็ตายเป็นต้นๆไปเลย แห้งเป็นต้นๆไปนะคะ นี่เราก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมดู ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการโน้มกิ่ง เวลากินนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะ เขาจะค่อยๆคืบ นะคะ ค่อยๆโน้มกิ่ง สังเกตไหมคะ ค่อยๆโน้ม ดอกไม้ดอกนี้เสร็จแน่นอนนะคะ พอโน้มเสร็จแล้วนะคะ เขาก็เริ่มกินของเราแล้ว เห็นไหมคะ ค่อยๆเริ่มกินตั้งแต่ปลายดอกเป็นต้นไปนะคะ ค่อยๆโน้มกิ่งมาก่อน เห็นไหมคะ แป๊บเดียวนะคะ หมดแล้ว ต่อไปเขาจะกินดอกบานนะคะ ท่านผู้ชมคอยสังเกตนะคะ ว่าเวลาเขาจะกินดอกบานของเรานั้น เขาจะกินอย่างไร เขาจะโน้มกิ่งอย่างไรนะคะ เริ่มแล้วใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมคะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว กำลังจะกินดอกบานของเราแล้วนะคะ วิธีโน้มกิ่ง วิธีโน้มการกินของเขา เราอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ ว่าหนอนเวลากินใบไม้ของเรามันกินอย่างไร เห็นไหมคะ ค่อยๆโน้มมากิน ค่อยๆกินทีละกลีบละกลีบนะคะ ดอกบาน แป๊บเดียวดอกบานนี้ก็จะหมดเป็นอาหารอันโอชะของเจ้าหนอนตัวใหญ่นี้เลย เริ่มแล้วนะคะ ค่อยๆเริ่มกินทีละกลีบละกลีบแล้วนะคะ กินไวมากนะคะท่านผู้ชม เขากินไม่หยุดจริงๆ เรานั่งดูแล้วเราก็เห็นว่าโอ้โห หนอนตัวใหญ่แบบนี้กินเก่งมากนะคะ ดอกใหญ่ดอกนี้แป๊บเดียวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวหมดเลย ดอกไม้5กลีบตอนนี้เหลือแล้ว3กลีบ กินไปแล้วนะคะ เกือบจะหมดแล้วนะคะ กินไปแล้ว2กลีบแป๊บเดียวนะคะ กำลังกินกลีบที่3แล้ว ตัวใหญ่มาก บางคนดูแล้วกลัวนะคะ หมดไปแล้วเห็นไหมคะ เหลืออีกแค่ กลีบเดียวก็จะหมดแล้วนะคะ นี่คือการกินของเขากินไวมาก หมดแล้ว1ดอก คราวนี้ก็จะเริ่มกินก้านดอกแล้วไหมคะ ดอกบานๆเมื่อสักครู่นี้ที่มี5กลีบ เห็นไหมคะ เขากินแป๊บเดียวหมดแล้ว ต่อไปนะคะ เขาก็กินก้านดอก หลังจากกินก้านดอกอันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะกินดอกต่อๆไป เขาจะกินอย่างนี้ทั้งวันนะคะ ต้นไม้เราถึงได้ แห้งหรือว่าเกลี้ยงนะคะ ภายในแป๊บเดียวไม่เท่าไหร่นะคะ ก็แห้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะกินแบบนี้ นี่คือการกิน ดอกไม้ของหนอนตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้ถ้าดูแล้วถ้าใครคิดว่าน่ากลัวหรือว่าไม่น่าดูก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่วัตถุประสงค์ของเราคือต้องการถ่ายให้เห็นว่าหนอนกินต้นไม้เรานั้นหนอนกินอย่างไร ต้นไม้เราถึงได้เกลี้ยงและหมดเร็วขนาดนี้นะคะศัตรูต้นไม้ของเราตัวฉกาจฉกรรจ์ก็คือหนอนตัวนี้นี่เอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ หรือส่งต่อให้เด็กๆที่อยากดูว่าหนอนกินต้นไม้อย่างไร